ท่านเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด กราบเรียนท่านดรทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดม ท่านประธานกรรมการผู้จัดการท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพ ก่อนที่สรีระร่างที่ไร้วิญญาณของผู้วายชน จะมาลายกลายเป็นธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ กระผมแสนรักเมืองโคราช ในฐานะที่เป็นหนึ่งในสมาชิกเสียงอิสาน ซึ่งได้มาร่วมงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขอนำเรียนประวัติของผู้วายชน แต่พอสังเขป ดังต่อไปนี้ครับ พ่อมายกิจชิมหลวง เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ กิ่งไผ่ หรืออำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ในปัจจุบัน เป็นบุตรคนที่สี่ของคุณพ่อมหาคำศรี และคุณแม่ชูศรีฉิมหลวง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมดเจ็ดคน ดังนี้ หนึ่งเด็กหญิงสวัยฉิมหลวง เสียชีวิตเมื่อตอนอายุได้สองขวบ สองนายประสิทธิ์ฉิมหลวงยังมีชีวิตอยู่ สามนายสุทธิชัยฉิมหลวงเสียชีวิตแล้ว สี่นายมายกิจฉิมหลวงผู้วายชน ห้านางพิสมัยฉิมหลวงยังมีชีวิตอยู่ หกนายสุภมิตรฉิมหลวงยังมีชีวิตอยู่ เจ็ดนางสาววิจิตราฉิมหลวง ชีวิตการศึกษา และหน้าที่การงานของท่านนั้น พ่อไมยกิจฉิมหลวง จบการศึกษาในระดับปวช ที่สถาบันกนกอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร หลังจบการศึกษาได้เข้าทำงานที่บริษัทโอสถสภาจำกัด หัวหมากกรุงเทพมหานคร จนกระทั่งปีคศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ลาออกจากบริษัทโอสถสภาจำกัด ได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี มาตั้งสำนักงานธุรกิจบันเทิง ซึ่งตั้งอยู่บริเวณตลาดแจ่มสิริในตัวเมืองอุดรธานี ในสมัยนั้น ไม่มีสำนักงานใด ได้รับความเชื่อถือเท่ากับสำนักงานบ้านพักทำใจ ซึ่งเป็นศูนย์รวมหมอลำกว่าร้อยคณะ ภายใต้การบริหารของคุณพ่อไมยราพฉิมหลวง หรือทุกคนเรียกกันว่าอ่าวทิศหลอด พ่อไมยกิจฉิมหลวง เป็นนักจัดรายการวิทยุที่ได้รับความนิยมสูงสุดในจังหวัดอุดรธานี นอกจากจะเป็นนักจัดรายการวิทยุแล้ว ยังเป็นผู้จัดหานักร้องหมอลำอีกด้วย เรียกได้ว่าไม่ว่าเจ้าภาพต้องการอะไร อาวทิพย์หลอดสามารถจัดหาให้ได้หมดตามใจเจ้าภาพ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า วงดนตรีเสียงอิสานได้ถือกำเนิดเกิดขึ้น ในวงการ คุณพ่อไมยกิจฉิมหลวง ท่านได้ทุ่มเท ทั้งแรงกายแรงเงินแรงใจ เพื่อผลักดันวงดนตรีของท่าน ให้ได้รับการยอมรับจากประชาชน แต่สิ่งที่คุณพ่อไมยกิจฉิมหลวง ได้คาดไว้กลับไม่เป็นเช่นนั้น วงดนตรีเสียงอิสาน ไม่ได้รับความนิยมจากประชาชนเลย งานจ้างก็กระท่อนกระแท่นเต็มที ต้องยุติการเดินสาย และพากันกลับมาอย่างบอบช้ำ ขาดทุนยับเยิน สมาชิกในวงก็เริ่มหนีหาย จนเหลืออยู่ไม่กี่คน เมื่อมานั่งวิเคราะห์สถานการณ์อย่างถ้วนถี่แล้ว ท่านจึงได้ค้นพบจุดอ่อนของวงนั่นคือ วงเสียงอิสานเป็นวงดนตรีลูกทุ่งเพียวๆแสดงไม่กี่ชั่วโมงก็เลิก ต่างจากหมอลำที่เล่นกันยันสว่าง ในขณะที่วงอื่นมีงานแสดงล้นหลาม แต่เสียงอิสานนั่งจับเจ้าเฝ้าสำนักงาน เจ้าภาพชอบจ้างคณะใหญ่ๆที่มีนักแสดงเป็นร้อยมีรถหลายคัน เวทีแสงสีใหญ่โตมโหฬาร เมื่อท่านคิดได้ดังนี้ แผนการฟื้นฟูกิจการวงเสียงอิสานครั้งใหญ่ จึงได้ถูกกำหนดขึ้น อยู่ในหัวของท่าน อันดับแรกคือ ให้คุณแม่นกน้อยอุไรพรไปเรียนร้องหมอลำ การตัดสินใจของพ่อไมยกิจฉิมหลวงในครั้งนั้น ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด เพราะหลังจากยกเครื่องปรับปรุงทีมงานการแสดงได้แล้ว ไม่นานนัก หมอลำคณะเสียงอีสาน ก็ได้รับการกล่าวขวัญอย่างกว้างขวาง เป็นที่ยอมรับ ผู้คนขนามนามท่านว่า พญาอินทรีจอมทัพแห่งแดนอีสาน ผู้สร้างตำนานจารึกในแผ่นดินกว่า สี่สิบแปด ปี ที่ครองใจแฟนเพลง มรดกตกทอดจากพ่อยังไว้ให้ลูกหลานได้สืบสานต่อยอดสืบไป ชีวิตรักและการครองเรือนของท่านนั้น คุณพ่อไมยกิจฉิมหลวง ได้สมรสกับคุณแม่อุไรฉิมหลวงสกุลเดิมคือศรีหวงศ์ หรือคุณแม่นกน้อยอุไรพร ไม่มีบุตรธิดาด้วยกัน ตามแบบฉบับของศิลปินดาราดังทั่วไป เวลาอยากได้ก็ไม่มีเวลาอยากมีก็ไม่ได้ อุปนิสัยส่วนตัวของท่านนั้น พ่อไมยกิจฉิมหลวง เป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆด้าน เป็นผู้มีความขยันหมั่นเพียร มานะอดทนวางตนเหมาะสมเป็นที่เชื่อถือไว้วางใจ และเป็นที่เคารพนับถือรักใคร่ ทำงานด้วยความรับผิดชอบอย่างสูงยิ่ง มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อญาติพี่น้องบุตรและบริวาร ในทีมงานเสียงอิสานและบุคคลทั่วไป อย่างหาผู้เสมอเหมือนได้ยาก ด้านคุณประโยชน์ต่อสังคมนั้น พ่อไมยกิจฉิมหลวง เป็นบุคคลตัวอย่าง ในด้านการเป็นพระพุทธศาสนิกชนที่ดี ผู้มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง การอุปถัมภ์ค้ำชู บำรุงพุทธศาสนาอยู่เนืองนิด เช่นบำรุงบูรณะซ่อมแซมวัดมัชฌิมาวาสพระอารามหลวงตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วัดโพสีใสสะอาดบ้านหนองใส ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเป็นต้น เป็นที่ประจักษ์ดีแก่ทุกฝ่ายเสมอมา อีกทั้งยังช่วยเหลือ ทางด้านงานจิตอาสาพัฒนาสังคมชุมชนโรงเรียนสถานที่สำคัญต่างๆมาโดยตลอด ด้วยคุณงามความดีทั้งหมดที่ได้สั่งสมมา ถือเป็นแบบอย่างแก่ลูกหลานคนรุ่นหลัง ได้สืบสานสืบทอดเจตนารมณ์ของท่านต่อไป ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ อันที่จริงเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีเรา เพิ่งจะมามีเราเมื่อไม่นานนี้ และอีกไม่นานก็จะไม่มีเรา แต่ก่อนที่จะไม่มีเราจงเร่งสร้างแต่ความดีก่อนที่จะไม่มีเรา คุณพ่อไมยกิจฉิมหลวง เริ่มมีอาการเจ็บป่วย และเข้ารับการรักษาประมาณเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงพยาบาลนอร์ทอีสเทิร์นวัฒนาจังหวัดอุดรธานี เพื่อรักษาอาการแผลติดเชื้อและโรคประจำตัวเรื่อยมาอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบหก มีการตรวจพบว่า คุณพ่อใหญ่หลอดไมยกิจฉิมลาภ มีภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบ จึงได้ทำการส่งตัวคุณพ่อรักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพมหานคร ตลอดระยะเวลาแห่งการรักษาคุณพ่อมีอาการทรงและก็ทรุด ซึ่งแพทย์ต้องคอยติดตามอาการอย่างใกล้ชิดอยู่ตลอด จนกระทั่ง สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพทย์ได้อนุญาตให้คุณพ่อกลับมาพักต่อที่บ้าน เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อนิจจาวะสังขารา มัจจุราชได้พรากชีวิตของคุณพ่อหลอดจากไป เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปด นาที รวมอายุของท่านได้ เจ็ดสิบเอ็ด ปี การจากไปอย่างไม่มีวันกลับของพ่อไมยกิจฉิมลาภในครั้งนี้ ฉิมหลวงในครั้งนี้ นำความโศกเศร้าเสียใจแก่ภรรยา ลูกหลาน ทีมงานเสียงอิสานและญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง เมื่อลมหายใจหยุด ก็สิ้นสุดการเดินทาง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ชีวิตและความตายเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นมีตายทั้งมวล ถูกความเกิดและความแก่เบียดเบียน ย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลา ครั้งถึงการกำหนดแล้ว ย่อมแตกทำลายไป พระท่านจึงสอนสาธุชนไว้ให้สร้างแต่ความดีเป็นนิจ เพื่อความสุขของชีวิตในปัจจุบัน เพื่อเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้า เพื่อฝากเกียรติคุณชื่อเสียงอันดีงามให้ปรากฏสืบไป ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลคุณงามความดี ที่พ่อไมยกิจฉิมหลวง ได้ปฏิบัติบำเพ็ญมาตลอดชีวิต แขกผู้มีเกียรติภรรยาลูกหลานทีมงานเสียงอิสานและญาติมิตร ได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทาน อุทิศในกาลครั้งนี้ จงเป็นตบะพละปัจจัยหนุนส่งให้ดวงวิญญาณของพ่อไมยกิจฉิมหลวง ได้สถิตเสวยสุขอุดมสุขในทิพย์วิมาน สุคติสถานในสัมปรายภพด้วยเถิด ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทั้งหลาย ตลอดระยะการแสดงของทีมงานเสียงอิสานนั้น สัญลักษณ์การแสดงทุกครั้ง จะได้ยินเสมอว่า ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ขอจูงมืออันสูงเกียรติของทุกท่านเข้าสู่บริเวณภายใน ชมการแสดงจากทีมงานเสียงอิสาน สำนักงานบ้านเลขที่ห้าห้าห้า บ้านหนองใส ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี สัญญาณว่าความบันเทิงจะมาถึง เสียงของพ่อผาดออกมายังตราตรึง รำลึกถึงวันวานที่ผ่านมา โอ้นกจ๋ามาวันนี้ต้องบินเดี่ยว ต้องแลเหลียวกับน้ำตาที่ห่วงหา คู่ชีวิตเสียงอีสานได้จากลา ขอให้พ่อสู่ชั้นฟ้านิรันดร ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ชีวิตคนเราไม่ต่างอะไรกับละครโรงใหญ่ บทบาทและลีลาแตกต่างกันไป ไม่ต่างอะไรกับบทละครทุกตอนทุกบท มีโศกเศร้าคนเศร้าเขาสุขสันต์ มีหัวเราะมีร้องไห้รักใคร่กัน ที่สุดนั้นเมรุเผาศพ จบการแสดง